พลเอกไก่อยู่ปะฮะ
เอาละจ้าบวงพวกเราพร้อมกันที่หรือยังเราไปดูกัน Factory หน่วย PMC ดีกว่า
อาจจะไป Factory เหรอผมนึกว่าจะไปลงพวก Interchange อะไรพวกนี้ผมเลยเอาปืนยิงไกลมา
มา Factory กันเดี๋ยวพลทหาร
แต่ผมใช้ปืนระยะกลางนะผมยิงปะทะไม่ได้นะ
รับทราบแล้วจ่าบวงพวกเราจะไปบี้มดแมลงเลย บี้ให้มันขี้แตกขี้แตนไปเลย
โอเคโอเค
ฉันพร้อมเนี่ยฉันเอาระเบิดมาทั้งหมด10 ลูกด้วยกันพลทหาร ใช่จะไปให้มันขี้แตกไปเลยนะ
ได้ยินอย่างนั้นก็อุ่นใจครับ
ดี เอาละยุทธการของเราวันนี้พวกเราจะไปช่วยหน่วยรบพิเศษ เป็นหน่วยรบพิเศษ Little Bird ที่ตกอยู่ตรงภารกิจโกดังเราจะเข้าไปเวลาเช้า 13 นาฬิกาลงมือแบบทันท่วงทียิงให้มันให้หมด บี้มดแมลงให้หมดแม้แต่ไอ้พวก แมลงวันแมงหวี่ฉันก็บี้ให้หมดลมหายใจไปเลยอย่าให้ใครมีชีวิตรอดไปได้ทราบ
Sir yes sir
ดี
ดีมากครับผม
ดีฉันมีพลังมากมายแข็งแกร่ง
ดี
ดี
มาแล้วมาแล้ว ผมพร้อมแล้วครับผมโมเด็ก เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
เอาละพวกเราพร้อมที่จะยีบี้ขยี้มดแตกแต่เราพร้อมที่จะบรุยกันนะนี่5 วินาทีก่อนที่ เริ่มสมรภูมิ
เอาล่ะผมทำการเคลียร์กระเป๋าผมเรียบร้อยรอเก็บศพพลเอกอยู่
เอาละ64รับทราบ64รับทราบ พร้อมหรือยังพลทหาร
พร้อมแล้ว
ปาระเบิดนำร่องไปเลย เฮ้ย พลทหารแตกไปหนึ่งราย
รับทราบ
ปาระเบิดนำร่องอีกรอบหนึ่ง ปาระเบิดนำร่องไป พลทหารเอาเช่นมา
ตามเข้าไปแล้วครับผม
ดีมาก เอาละเขาหน้าประจำที่เราจะรุยอย่างทุกอย่างที่เรามีรุยมันทะลุ
นายพลครับ อย่างที่ผมบอกนะครับผมอย่างที่เรียนให้ทราบไปแล้วผมไม่มีปืนระยะประชิดครับผม
ไปไหน มันมีคนอยู่ด้านหน้าพลทหารไม่มีคนอยู่ด้านหน้า มันแตกไปแล้วพลทหารมันแตกไป
สวยงามมากครับ
ระเบิดนำร่องไป
มันมีคนอยู่ด้านหลังครับผมมันมีแก๊งควานซิ่งอยู่ด้านหลัง
ข้างใน รับทราบแล้ว มันแตกไปแล้วพลทหารมันแตกไปแล้ว
มันแทงผมครับผมโบราณ
มันแตกไปแล้วพลทหารมันแตกไปแล้วมันแตกไปสองมันแตกไปสองยิงแตกไปสองขอย้ำฉันยิงแตกไปสอง
ผู้นำ โอ้มันแทงหัวผมโอ้ผมเป็นรูแล้วครับผม
ไอ้ชุดกระสุน
ไอ้บัดซบนี่
เฮ้ย ไอ้เปรตมันแทงมันกล้าแทงจากของฉันอย่างนั้นเลย
ไอ้เปรตเอ้ย
โถ่เอ้ยมันแทงแล้วเป็นอย่างไรบ้างสถานการณ์สุขภาพ
ยังดีที่มีกรอบหมวกอยู่ครับผม
เราทราบแล้ว
มีคนอยู่ข้างหน้าครับ
มันแตกไปแล้วพลทหาร ฉันยิงแตกไปแล้ว
ผมกำลังรูทของอยู่ นายพลไม่ต้องห่วงครับ
เอาละพวกเรารอพวกมันไว้เราประจำการอยู่ที่จุดเดิม contact enemy down ไป3ขอย้ำ down ไป3
โรเจอร์
เอาละฉันไปเก็บเพิ่ม ดาบริจีสุกบเรียก เดี๋ยวไว้เอาละพลทหารมันยิงอยู่ห่างจากเราไม่ไกลมากพวกเราจะเข้าไปปะทะศัตรูในอีก2 ช่วงตึกขอย้ำตามฉันมาพร้อมกันหรือยัง
รับทราบครับผม
ดี วิ่งตามฉันมาได้เลย แต่เสียงตรงนั้นเราจะไปตรงนั้นนะพลทหาร
ผมได้ทำการยึดปืนมาแล้วครับ
เฮ้ยมีคนวิ่งเข้ามา พลทหารตามฉันมา
ครับผม โอ้ชิต
พลทหาร
มันเจ็บมันเจ็บหนักมันเจ็บหนักครับ เราควรทำยังไงดี
แต่เขาไปบวกมันสิพลทหาร
ผมกระโดดลงมาแล้วขาหักครับผม
มันแตกไปแล้วพลทหาร
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เฮ้ย
เอาฉันเอง บอกทรพีว่าฉันรักเขา
อีกแล้วเหรอวะเนี่ย แล้วนัดเดียวด้วยนะ อะไรวะเนี่ย โอ้เด็กไก่ผมว่าผมเหมาะจะได้คนเดียวจริงๆว่ะ ให้ตายเหอะ ผมควรทำไงดีอ่ะ เดี๋ยวนะ ผมต้องเก็บปืนออกไปใช่ปะ คือมันตายตรงนี้มันเก็บปืนไม่ได้ด้วยดิ ชิบหายละชิบหายจริงๆละ เราจะตายกันหมดเนี่ยแหละ
เดจาวูจัดจัดเลยอะ
เฮ้ยหัวผมแตกไปแล้วอ่ะแต่ทำไมผมยังไม่ตายอ่ะ กระตุก โอ้โหแตกแน่ๆกระตุกตอนนี้ ไปไหนแล้วอ่ะ คือเอาจริงๆผมอยากจะออกนะแต่ผมไม่รู้จะออกยังไงตอนเนี้ย ตอนนี้ผมไม่รู้จะออกไงจริงๆผมต้องฮิวตัวเองก่อนออกเดินเดินออกไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าตายแน่นอนซึ่งผมฮิวตัวเองไม่ได้สักทีเพราะว่าแม่งวิ่งมาเรื่อยๆคือถ้าผมเล่นแบบก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบวิ่งออกไปแล้วก็ไปตายกลางทางอ่ะ ผมว่าเราเล่นแบบตั้งสติไปก่อนดีกว่าเรายังมีกระสุน คือตอนนี้ถ้าโดนยิงหัวตายเลย แล้วชุดผ่าตัดก็ไม่พอจะผ่า ขาด้วย อีกแค่สแต็กเดียว painkiller หมดแล้วด้วย ผมดูก่อนมันมียาเปล่า ค้างอีก ต้องการยามากตอนเนี้ย อะดรีนาลีนเรามาใช้ได้ตอนฉุกเฉิน ตอนนี้น่าจะมี scav wave ใหม่มาแล้ว มันมีคนรู้ศพแล้วออกไปแล้วอ่ะ โอ้ชิตโอ้โห ความโลภเป็นเหตุ อยากได้ AK แตกยับสรุปแล้ว